สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่กับผมรายการ MoRockZR Gamer อยู่กับเกม Roblox แบบที่ชื่อว่า Demon Slayer RPG สอง นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวฝั่ง Demon อีกแล้วนะครับ หรือฝั่งอสูรนะครับ วิธีการเป็นอสูรก็ต้องอาฟาร์มไม่ถึงประมาณสักเวลยี่สิบห้าก็ได้นะครับ ก็จะมีโอกาสเป็นอสูรประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างได้เป็นทีเดียวเลยนะครับ ผมน่าจะยี่สิบห้าแหละ น่าจะโอเคสุดละแต่ถ้าเอาชัวร์ก็ประมาณ สามสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็วันนี้เลือดอสูรที่เราจะมารีวิวนะครับ ก็เป็นอาคาสะนั่นเองนะครับผม เออเหมือนเดิมนะครับ เลือดอสูรนะครับ จะได้มาต่อเมื่อเราเป็นอสูร แต่อสูรมันทำการสุ่มเลือดอสูรอีกทีนะครับ แล้วมันก็ขึ้นกับดวงว่าจะได้อสูรเลือดอสูรอะไรมานะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ถ้าอยากเปลี่ยนก็ใช้โค้ด หรือมันก็ใช้ซื้อจากใน store นะครับ มันจะอยู่อันนี้นะ เออใช่ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยววะ อ่าใช่อันนี้ครับ ราคาประมาณเท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบมั้ง เอ้ยกดผิด ประมาณนั้นนะครับ ก็หรือว่าอ่ามี quest ฟรีอยู่นะครับ แต่ quest ฟรีมันก็จะเสียเวลกับเสียเงินนะครับ ซึ่งค่อนข้างก็ไม่คุ้มนะ เพราะว่าขี้เกียจฟาร์มนั่นแหละ <laughs> ก็มาดูเลยนะครับ ฝั่งอสูรก็จะมีตั้งแต่ skill ที่หนึ่งนะครับ เวลยี่สิบนะครับ skill ที่สองเวลสี่สิบห้า skill ที่สามเอ่อเวลแปดสิบนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่นะครับร้อยสี่สิบก็มาดูที่ skill แรกเลยนะครับ เป็นการหลบหลีกนะครับ เวลาเรากดปุ๊บนะนะนะ ช่วงแรกก็จะใช้ยากหน่อย ไปฟาร์มยากหน่อยนะ เพราะว่ามันมีแต่ skill แรกมันไม่ใช่ทำทำ damage ไง เออ มันเป็นเหมือนแบบเอาไว้หลบอ่ะ อ๋อใช่แล้วมันจะแปลกกว่าอสูรตัวอื่นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม มันจะเตะอย่างนี้แทนนะครับ เริ่มต้นมาก็จะเป็นท่าประมาณนี้เลย อันนี้ผม อีโวเป็นขั้นสามแล้วไง นี่มันเตะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใหม่อีกทีนะฮะ ไปดู skill หนึ่งใหม่อีกทีหนึ่ง เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือมัน cooldown นานด้วยนะ ยี่สิบกว่าวินะครับ ปึ๊บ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  สังเกตง่ายคือจะมีสีดำๆอยู่นะครับ เวลาใครโจมตีไม่ว่าจะใช้ปลาหรือใช้พลังหรือใช้ต่อยอะไรก็ตามนะก็จะหลบหมดเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดู skill ที่สองนั่นเองนะครับ skill ที่สองเป็นท่านี้นะครับ อ่ะลืม <laughs> skill แรกใช้พูดอีกรอบหนึ่งนะ skill แรกใช้เวลยี่สิบนะครับ คือเลเวลเริ่มต้นเอง ต่อไปนะครับใช้เลเวลสี่สิบห้านะครับก็จะเป็นท่าเตะนะครับกด R ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ cooldown เร็วนะครับแปดวิ เดี๋ยวรอ cooldown อีกรอบหนึ่งจะให้ดูนะ เป็นแบบนี้นะครับ ปุ๊บปุ๊บหมุนเตะ ใช้ตอนเลเวลสี่สิบห้านั่นเองนะครับต่อไป skill ที่สามนะครับใช้เลเวลแปดสิบนะครับก็จะเป็น เป็นการล็อกเป้าด้วยนะ เออ นี่กดทีล็อกเป้าปึ้ง เสียงจะดังมากนะครับแต่อันนี้ผมปิดเสียงเกมไว้อยู่เพราะว่าฝนมันตกมันหมายถึงในเกมฝนมันตกไงรำคาญ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงครับเพราะ cooldown นานก็หามอนตัวอื่นไปด้วยแล้วกัน เอ่อตรงนั้นไง ส่วน skill R นะครับไอ้ skill สองอ่ะมันมีข้อเสียอยู่เวลาเตะอย่างเงี้ยมันต้องหลบต้องหลบแนะนำว่าให้ถอยออกมาก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีบางช่วงคือเตะเสร็จอะหลังจากช่วงอะไม่รู้กี่วิอะมันจะต่อยไม่ได้มันจะคลิกอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่นะเอ้ยแป๊บนึง ชาร์จปึ้ง อย่างแรงครับทุกคนอย่างแรง อ่ะเรามาดูไฮไลท์กันดีกว่าครับที่ skill ที่สี่นะครับ ใช้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะ มาดูกันเลย จะเป็นไง กด Y ปึ๊บ อ๋อต่อยรัว cooldown เร็วด้วย เอาไว้ combo แน่เลย เจ๋งๆนะทุกคน แต่มัน cooldown เร็วมากเลยนะทุกคนดูดู จะให้ดูนานๆ ถึงว่านะผมตอนผมนี่ขึ้น tier S เลยนะ tier หลักๆเลย แล้วเราต้องไปดูตัวอื่นด้วยเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้ด้วยว่า ตัวอื่นแบบจะอยู่ประมาณไหน มาอีกสักรอบหนึ่ง ปึ๊บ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 แล้วก็ smash ซื่อไม่ใช่อ่ะ <laughs> นี่ทั้งหมดรีวิวของอาคาสะนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับก็คราวหน้าจะเป็นเรื่องอสูรอะไรก็อย่าลืมที่กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อรับข่าวสารต่อไป สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับผมบ๊ายบาย
最強だ。てててて何度も言わせるなんて言うたいの。ずっと立ち向かってよ。勇気をくれてるよ。